เอาหน่วยเทิงรถได้อย่ามาลง เอาหน้ามันมันกินก่อนก่อนเอาลงรถ
ไปกินน้ำก็แม่ปะ
บ่แม่บ่มีแนวใส่ มันอยู่ทางหน้าน้ำเจ้าพุ่นน่ะ มันเฮาไผเด้อน่ะเฒ่า โอ้ยบ้านนอกเฮาอันนี้เขานี่แหม่เรียกจุดเด่นไม่เท่าอันที่เป็นพ่อวื้อพึ่งวื้อมอยู่นี่เด้อ เอาอันนี้เด้อนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมันเฮาอันเนี้ย อันที่เขาเป่าล้มอยู่น่ะโครงการน่ะ ว่าบ้านนอกหลายหามึง บ่บ่หม่อมได้โผดอยู่บ่หันแท้ล่ะเดี๋ยวแม่สิไปยามมาดอก อยู่บ่อขยะบ่เขาทิ่มหัน อันนี้ หลังแรกๆโครงการนี้เข้ามาตรงนี้ก็ขายด่วนเอาตรงนี้ก็ขายตัวน่ะเท่า นี่ขอยอยู่หลังนี่ นี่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  นี่หลังนี่หลังเสาไฟฟ้านี่ พูดน่ะบ้านอาจารย์ก็เห็นไหบ่นั่นบ่แม่นรถเฮาบ่จอดอยู่น่ะเท่า เบิดเท่านั้น แม่นบ่ ไปก่อนว่าซั่น บ่แม่นจอดไว้ทางในบ่ เจ้าคือสิก็คือไปจอดหน้าบ้านเจ้าของ โง่ขึ้นไปจอดหน้าบ้านเจ้าของมาตันทางเขาเจ้า บ้านหลังนี้ก็เป็นออฟฟิศว่ะ นี่อันนี้บ้านอาจารย์นี่มุมสุดนะคะ นี่บ้านอาจารย์มุมสุดนี่ โอ้สมพอเราเราแต่งเรามีพื้นที่ข้างๆความในทางของเรา เอาให้มันกิน จะเฝ้าโทษพ่อเอาหน้ามันกินกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนที่ย่างไปเบิ้งข้างล่าง
อันนี้ไม่ติดด้วย
ยังมีกินน้ำกัน แม่จะเหงาเนี่ยไม่เหงาไม่เหงาไม่เหงาค่ะ ว่าแต่เฮาบ่ทะเลาะกันยังเหงานี่เอานี่ให้มันเหี่ยนค่ะ ยูมีเข้าไปเหี่ยนอยู่น้ำลูกเด้ออ่ะพ่อ แบ่งกันยูฟ้ากับเขากระเป๋าเจ้าของอ่ะ
บอกว่าเราคุณมากกับพอเจ้าของ
เออห้ามทะเลาะกันบัดเนี่ย ห้ามทะเลาะกันนะ
นะมา
เดี๋ยวแม่ผมจะพายางเบิ่งบ้าน นี่แม่ค่ะใกล้ๆกันนี่แม่ นี่ อันนี้หลังของอาจารย์ นี่เขาไม่อุ้มอยู่นี่ เขาเจ้ามาไป โอเคโอเคเดี๋ยวแม่อุ้มขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะเดี๋ยวไปทำธุระก่อน นี่หลังนี้ ย่างวะนี่แม่ รถข่อยก็จอดอยู่เห็นไหม